เจริญธรรมค่ะ สายพิณลิ้มไพบูลย์นะคะ พี่ปิ๋วสวนป่านาบุญ3หรือเป็นจิตอาสาภาคกลาง วันนี้จะพาเที่ยวสวนที่บ้านค่ะ บ้านเทวดาสาธุ เป็นบ้านของพี่ปิ๋วเองนะคะ หลังจากช่วงโควิด เราก็ หยุดการทำงานของค่าย เราก็มาทำสวนที่บ้านเราปลูกผักนะคะ เพื่อ จะได้ไว้เป็นอาหารนะคะ ในยามที่เราต้องการนะ เพื่อประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายอันที่1อันที่2ก็คือเพื่อ ลดความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของ การที่เราจะ ต้องไปเบียดเสียดกับคนในตลาดหรือชุมชนแออัดนะคะ ที่เวลาเราไปซื้อของ เพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกผักกินเองนี่แหละสบาย แล้วก็จะได้ช่วยในเรื่องของ การ เรียนรู้นะคะสำหรับที่จะใช้ในการที่จะหาอยู่หากินนะในหลักของการพึ่งตน เพราะนั้นวันนี้พี่ปิ๋วจะพามาชมสวนนะคะ ที่พี่ปิ๋วได้สร้างได้ปลูกมากับมือนะคะ ในรุ่นเขาเรียกว่าเกษตรกรรุ่นโควิดนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้กัน ก็มีการเรียนรู้หลายอย่างค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในแปลงผักต่างๆนะคะ จะให้ดูเริ่มจากดินนะคะ ที่พี่ปิ๋วได้เริ่มทำนะคะสำหรับดินนี้ก็คือเป็นดินที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ จากการหมักหมมของ ซาก พืชนะคะซากขยะในครัวเรือน แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเศษผักเศษใบไม้นะคะที่เราจากที่เราตัดไว้หรือที่เขาร่วงเนี่ยเราก็เอามารวมกันแล้วก็มาหมักนะคะในแปลงผัก เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าเมื่อเราหมักทิ้งไว้ลืมๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นดินได้ลักษณะแบบไหนบ้าง
วันนี้เรามา ดูนะคะว่าดินที่เราสร้างเนี่ยเราสร้างจากอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือกองพวกกิ่งไม้เศษใบไม้เศษขยะต่างๆนะคะ ที่เราเอามาทับถมไว้ลืมๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้น พอเขาทับถมมากๆเขาก็จะกลายเป็นดินเห็นไหมคะมันก็จะดินมีเศษดินเศษ อินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยนะคะที่เรา ใช้นะคะสามารถเอามาทำเป็นดินได้ แต่เนื่องจากมันมีทั้งก้อนหินนะมีทั้งเศษ เปลือกใบไม้ที่ยังไม่ย่อยสลายพวกนี้เราก็ จะยัง ไม่ใช้ นะคะ เราต้องเอามาล่อนก่อนนะคะ พอเราโกยดินตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาล่อนนะคะ ในกระบวนการล่อนเนี่ยเราก็จะใช้กำมังรองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เอาเศษ เอาตะแกรงมาวางนะคะ แล้วก็ล่อนเอาเฉพาะตัวดินที่ใช้ได้ นะคะ ดินที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นดินแบบเนี้ยเห็นไหมคะ ดำเลยร่วนนะคะ จับมาจะมีความชุ่มชื้น แต่ดินลักษณะเนี้ยปุ๋ยจะเยอะนะ เพราะมันมีทั้ง เศษอาหาร มีทั้งซากนะคะ ของใบไม้ผลไม้นะคะ ซากสัตว์ที่ตายเนี่ยนะ ในเนี้ยไส้เดือนเต็มเลย ไอตัวด้วงกับตัวเบลเลอร์บักเอกเลยนะ เพราะนั้นอันเนี้ยมันจะปุ๋ยค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเราก็ต้องไปผสมกับตัวของ ขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบนะคะ แล้วก็จะมีฟางที่เราหมักเอาไว้ด้วย นะคะ อันนี้ ก็สามารถที่จะใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปลงในแปลงมะเขือกันนะคะ เดี๋ยวจะเอามะเขือกับพวกผักสลัดลงนะคะ ตอนนี้ต้องเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าฝ่ายช่างเขาเตรียม ที่จะทำลาน หรือว่าเขาเรียกว่าตำแปลงนะคะ แปลงลอยฟ้านะคะ ซึ่งสำเร็จไปแล้วแปลงหนึ่งก็คือลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นแปลงที่ทำยกระดับขึ้นมาเพื่อหนีนะคะ สัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็การดูแลรักษาง่าย เพราะว่าเกษตรกรรุ่นเนี้ย 60 อัพนะคะ มันก้มไม่ไหวอะนะ พอก้มแล้วมันก็ปวดหลัง มันก็ยกระดับพื้นแบบเนี้ยนะ มีหลังคาพลาสติกคลุมนะคะ แล้วก็ดินในนี้ก็จะเป็นดินที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ผสมแกลบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราลง กวางตุ้งฮ่องเต้เอาไว้นะคะ อันนี้เป็นแปลงที่เราลงกวางตุ้งฮ่องเต้เอาไว้ อันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ 3 สัปดาห์เนี่ยนะ พอมีแกลบลงลักษณะนี้ เราจะทำเป็นชั้นเลย เห็นไหมคะ เราจะเอาพลาสติกรอง เอาเศษกระเบื้องหลังคาเก่าๆมาปูไว้นะคะ ช่างเขาก็จะทำฐาน นะคะ ท่อแป๊บแบบนี้มันดูแลง่ายนะคะ แล้วก็พวกแมลงต่างๆเนี่ย แมลงที่อยู่ในดินเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องไปกังวลเลยนะ เพราะเขาไม่ไต่ขึ้นมาหอยท่องหอยทากอะไรพวกนี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ จะมีกับพวกแมลงปีกนั่นเอง แมลงปีกแล้วเราก็ใช้ ยานะคะ ไล่เอานะคะ ในสูตรที่เราทำนะคะ ในสูตรของการ ปรุงนะคะ น้ำหมักสำหรับที่จะไล่แมลงนะคะ เราก็มาฉีดพ่นเห็นไหม ผักเราก็จะงามนะคะ นี่คือกวางตุ้งฮ่องเต้ นะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะ แล้วก็มีฝนตกก็ไม่กลัวเห็นไหมคะ เพราะเราทำหลังคาเอาไว้เรียบร้อยเลยนะ ดูแลง่ายเพียงแต่แปลงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะคะ เพราะว่าเราใช้สายยางรดเอานะคะ ใช้สายยางรดเอา อันนี้จะเป็นแปลงยกระดับที่ทำขึ้นครั้งแรกนะคะ จะเป็นใช้อุปกรณ์ที่ทำมาจากพวกท่อ ของราวตากผ้านะคะ ของราวตากผ้าที่เป็นอลูมิเนียมเก่าๆที่ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ เราก็มาประกอบนะคะ มาตัดแต่งส่วนที่ใช้ได้ เอามาทำเป็นขา แล้วก็ใช้โครง PVC ขึ้นมาเป็นส่วนทำเป็นตัวเสาข้างบนกับตัวโค้งหลังคาข้างบนนะคะ แล้วก็ ตัวฐานเขาเนี่ยเราก็จะใช้กระเบื้องนะคะกระเบื้องเก่าๆนะสำหรับเป็นตัวรองฐาน แล้วก็มีพลาสติกเป็นตัวรองดินนะคะดินที่ทำนี่ก็คือดินที่เราปรุงขึ้นมาเองนั่นแหละแปลงนี้เราเพิ่งเก็บเสร็จไปเมื่อเช้านะคะจะเป็นแปลงของกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะซึ่งได้ระยะเวลาของการ เก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะเก็บดินส่วนดินเก็บผักไปแล้วส่วนดินอันนี้เราก็จะตากเอาไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะเพื่อให้เขาคลายความชื้นนะคลายความชื้นออกไปหลังจากนั้นเราจะแบ่งดินเป็น3ส่วนเราจะเอาออกไปเก็บนะคะหมักเอาไว้ใส่ถุงไว้2ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะทิ้งไว้ที่ในแปลงนี้นะคะเพื่อสำหรับเป็น ตัวสำหรับเพาะอันใหม่โดยเราจะมีดินเก่าของรุ่นที่แล้วเอามาผสมใหม่นะคะเพราะดินพวกนี้เราจะใช้ในลักษณะของการหมุนเวียนนะคะกันตลอดชีวิตเลยเพียงแต่สลับนะคะให้เขาได้พัก ตัวดินบ้างนะแล้วเราก็เอามาผสมกับปุ๋ยนะคะในปุ๋ยคอกนะคะหรือว่าปุ๋ยหมักที่เราทำกันขึ้นมาเองแปลงนี้พิเศษกว่าแปลงอื่นๆทั่วไปก็คือเราจะมี ตั้ง การรดน้ำนะคะเป็นสปริงเกอร์ timer นะคะได้เวลาเราก็จะเปิดนะคะนั่นคือตัว timer ที่เห็นขาวๆมุมด้านบนนั้นนะคะเป็นตัวตั้งเวลาเมื่อตอนเช้าเราจะรดน้ำแค่หนเดียวเพราะเราเคยทดลองว่าเมื่อเรารดน้ำ เช้าเย็นมันจะแฉะเกินไปนะคะมันจะแฉะเกินไปเราก็จะตั้งเวลาไว้แค่ครั้งเดียวตอนเช้าแค่5นาทีนะคะเป็นละอองฝอยๆออกมาให้เขาชุ่มเลยนะคะตรงนี้แล้วก็ ช่วงล่างของใต้พลาสติกเราจะเจาะรูนะคะเพื่อเป็นการระบายน้ำให้น้ำเขาไหลลงไปข้างล่างเพื่อไม่ให้มันแฉะหรือว่าทำให้เกิดรากเน่านะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการของการปลูกผักแบบยกระดับนะคะสำหรับวัยผู้สูงอายุอย่างเรานะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะมานั่ง งอหลังนะคะมันปวดเมื่อยนะเพราะนั้นทำแบบนี้จะดูแลได้ง่ายค่ะ
อันนี้คือแปลง การยกระดับของการปลูกผักสลัดนะคะ เราก็ใช้โครงของท่อแป๊บ แล้วก็ใช้พลาสติกเป็นตัว คลุมหลังคานะคะเพื่อกันฝนกันละอองต่างๆเพราะว่าการปลูกผักสลัดพวกนี้มันจะใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่นานแต่ว่าความบอบบางของตัวใบเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมากนะคะอันนี้จะเป็นกรีนโอ๊กจากที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะคะในการ เพาะต้นกล้านะคะ จากการเพาะตรงนี้นะคะเริ่มจากการควบแน่นแล้วก็ไปสู่กระบวนการของการอนุบาลต้นแล้วเมื่ออนุบาลต้นจนใบจริงเขาขึ้นมาประมาณ 2-3 ใบแล้วเราก็เอามาลงนะคะเมื่อลงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ
มาลงแปลงตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นผักที่มีอายุอยู่ที่ประมาณ 45 วันนะคะอันนี้จะเป็น 45 วันจะเป็นกรีนโอ๊กนะคะซึ่งเขาจะมีความสมบูรณ์นะคะของตัวต้นที่ค่อนข้าง มากแล้วก็ดินที่ใช้ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะเพราะฉะนั้นการปลูกผักพวกนี้เราต้องใส่ใจนิดนึงนะคะแล้วก็แมลงต่างๆก็ไม่มีเพราะว่าเราใช้ตัวของน้ำหมักนะคะที่เป็นน้ำหมักของสมุนไพรซึ่งเราจะกล่าวไปในคลิปต่อไปนะคะในเรื่องของการทำสูตรการทำน้ำหมักไล่แมลงนะคะอันนี้จะเป็นแปลงของกรีนโอ๊กนะคะซึ่งสามารถตัดได้แล้วนะคะส่วนแปลงข้างๆนะคะที่เห็นตรงนั้นอันนี้คือแปลงของต้น กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะถ้าได้ดูจากในภาพนะคะต้นรายการก็จะเห็นจากการพัฒนาของต้นนะคะอันนี้ก็จะมีความสมบูรณ์แล้วก็อวบมากเลยนะคะการยกระดับแปลงลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้แปลงเนี้ยนะคะดูแลง่ายนะพวกแมลงต่างๆที่อยู่ตามดินเนี่ยเราตัดปัญหาได้เลยนะหอยทากอะไรต่างๆเนี่ยตัดได้เลยแต่ว่า เราก็จะมีพวกเต่าทองแมลงมีปีกพวกนี้ก็สามารถที่จะมารบกวนได้แล้วก็ใช้น้ำหมักไล่แมลงนะคะเป็นตัวที่จะฉีดพ่นเพราะฉะนั้นใบพวกนี้จะสมบูรณ์ นะคะใบพวกนี้จะสมบูรณ์งามนะคะไม่มีแมลงเลยเห็นไหมคะแล้วก็เวลาทานเนี่ยสะดวกใจเลยนะอันนี้ก็พร้อมตัดได้แล้วนะคะสำหรับแปลงกวางตุ้งฮ่องเต้การดูแลจะง่ายนะคะสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะทำเกษตรนะคะพอเพียงอยู่ที่บ้านค่ะ นะคะอันนี้คือจะเป็นแปลง ผักมะเขือ นะคะอันนี้จะเป็นแปลงผักมะเขือเป็นต้นมะเขือนะคะที่เราเพาะใส่ล้อยางเอาไว้ นะคะเพาะใส่ล้อยางเอาไว้นี่ออกดอกแล้วนะคะ นะจะมีทั้งมะเขือยาวนะคะจะมีทั้งมะเขือเปราะ นะคะมะเขือม่วง นะคะ มีทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะมะเขือม่วงอันนี้จะเป็นแปลงพริก นะคะพริกขี้หนู นะคะจะเป็นแปลงพริกขี้หนู นะคะอันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะเป็นพริกจินดานะคะเป็นพริกขี้หนู อันนี้จะเป็นพริก ชี้ฟ้านะคะอันนี้คือมะนาวนะคะมะนาวพิจิตร นะคะจะเป็นลูกใหญ่ นะคะจะเป็นมะนาวลูกใหญ่ นะคะ อันนี้ก็น้ำเยอะทีเดียวแหละจะเป็น พันธุ์พิจิตร นะคะลูกเขาใหญ่พอดูทีเดียว นะคะลูกเขาเนี่ย นะคะเห็นไหม ลูกเขาจะใหญ่มากเลยนะคะแล้วรสชาติหอมไม่เหมือนมะนาวฝรั่งนะอันนี้จะเป็นมะนาวไทยแต่ลูกใหญ่พันธุ์ลูกใหญ่พันธุ์พิจิตร นะคะพันธุ์พิจิตรลูกใหญ่ นะคะเต็ม ไม้เต็มมือเลยแหละนะคะนี่จะเต็มไม้เต็มมือเลยนะอันนี้ยัง แล้วน้ำเยอะมากแล้วหอมนะคะ เปลือกก็จะหอมมากนะคะเนี่ยเขาก็จะออก นะคะจะมีทั้งลูก นะคะลูกเขาก็ ต้นนี้ก็ลูกดกพอควร นะคะเปิดดีๆเนี่ย นะคะลูกจะดกพอควรเลย
นะคะอันนี้คือ มะนาว นะคะมะนาวก็จะมีกินอยู่ตลอดนะคะนี่เราได้พริกได้มะนาวส่วนมะกรูดก็จะเป็นต้นยักษ์เลย นะคะอันนี้มะกรูดก็จะเป็นมะกรูดต้นใหญ่ นะคะ จะเป็นมะกรูดหลังบ้านต้นใหญ่ นะคะลูกเขาก็เวลาช่วงเทศกาลที่เขาออกลูกก็จะ ลูกเบ้อเลยแล้วก็ดกมากนะคะเก็บทีก็เป็นถังๆเหมือนกันนะ สำหรับมะกรูดนะคะงวดนี้ก็หมดลูกละรุ่นนี้หมดลูกเก็บลูกเอาไปทำน้ำยา นะคะเก็บลูกไปทำน้ำยาละ อันนี้ก็จะเป็นแปลง เล็บคุด นะคะกับ ต้น เสลดทองพรตัวเมียนะคะเอาไว้สำหรับทำยา นะคะอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของเล็บคุดอันนี้ทานได้หมด นะคะนี่จะทานได้หมด นะ ดินเนี่ยนะคะเราก็จะใช้ในการทำดินลักษณะแบบนี้นะคะถมเศษใบไม้ที่ร่วงๆต่างๆเนี่ยนะคะเราก็จะเอามาถมนะคะแล้วก็ซุยเขาบ้างไม่ใช่ถมอย่างเดียวนะคะต้องเอาจอบเอาอะไรมาถุยบ้างเอา มาคุยบ้างนะคะอันนี้จะย่านางก็จะขึ้นนางก็จะไปเรื่อยเลยนี่ก็ซุ้มย่านางอีกนะคะใบใหญ่ นะคะอันนี้คือใบใหญ่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสมุนไพรนะคะอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าต้นหนุมานประสานกายนะคะช่วยในเรื่องของ การรักษาปอดนะคะความชื้นต่างๆนะส่วนอันนี้ก็จะเป็น watercress นะคะจะเป็น watercress เขียวอันนี้จะเป็น watercress แดง นะคะมีหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นข่า นะคะต้นข่า นะแล้วก็ส่วนแปลงข้างหลังนะคะริมทาง ริมนั้นเราก็จะเอาไว้สำหรับที่จะลงนะคะจะเอาเตยมาลงเอาต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดนะคะเอามาลง นะคะเอามาลง เพื่อให้เขาได้สามารถอยู่ได้เพราะตรงนี้ต้นไม้จะเยอะมากคลึ้มไปหมดเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นหว้าต้นมะม่วง นะคะหรือแม้แต่ผักกระโดน นะคะผักกระโดนนี่เพิ่งจะตัดกิ่งไปแล้วเอากิ่งไปย่อย นะคะผักกระโดนเนี่ยเห็นไหมดูต้นเขาสิสูงไปนู่นเลยหลังคาบ้านอีกนะคะอันนี้คือผักกระโดน ค่ะแล้วก็จะเป็นซุ้มย่านางนะคะจะเป็นซุ้มย่านาง ค่ะ
สรรพสิ่งกอบก่อในโลกา เลวหรือเลิศต่อชีวา นาพี ยงไหน ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป สูญสลายไม่ใช่ของใคร ในโลกา สัจจะนั้นเช่นนี้ตลอดกาล จะรวดเร็วหรือช้านานจริงคู่ฟ้า คนโง่เง่า หลงเฝ้า เมายึดมา แย่งไขว่คว้าเป็นของข้าตลอดกาล
วันนี้เก็บผักในสวนนะคะ วันนี้ก็จะมีไอ้นี่เลย นะคะนี่เขาเรียกว่ากวางตุ้งฮ่องเต้นะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่เก็บมาเมื่อเช้านี่เองสดๆเลย กรอบมากนะคะ กรอบมากเลยไหมได้ยินเสียงไหมเปราะเลยนะคะ อันนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นมะระ นะคะ เป็นมะระ อันนี้เป็นรุ่นที่ของต้นเนี้ยออกมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 5ละ นะ รุ่นที่5ก็ยังลูกโอเคอยู่นะ คะ รุ่นที่5ลูกยังโอเคอยู่นะคะ ยังใช้ได้อยู่ นะ เพียงแต่ว่าความอวบเขาจะลดลงนิดนึง เพราะต้นเขาเริ่มแก่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งกินใบ กวางตุ้งกินใบเนี่ยนะคะ อันนี้เราจะเพาะไว้ไม่เยอะ เพาะเฉพาะพอทาน เพราะเวลาทานไม่ทันเนี่ยมันก็แก่เร็วเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้นยาวเป็นศอกเหมือนกันนะคะ ลำต้นของเขายาวเป็นศอกเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ เป็น red green oak นะคะ green oak หมดรุ่นละนะคะกำลังเพาะใหม่นะคะ เป็นรุ่นที่3รุ่นที่4นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่3นะคะ หมดรุ่นแล้วค่อยๆเก็บทานไปเรื่อยๆ นะ ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ เห็ดนางฟ้าที่ ช่วงนั้นเราเพาะเห็ดฟางแล้วเราก็เอาเห็ดนางฟ้ามาด้วยนะคะ6ก้อนนะคะ เขาก็แบบปลูกแบบลืมๆอ่ะนะ คุมๆแบบลืมๆ เขาก็นะคะ ได้ความชื้นดี เขาก็ ออกดอกมาให้เราทานแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเมนูอะไร แต่ที่รู้ๆก็คือวันนี้ต้องทานผักสลัดแหละ นะ วันนี้จะได้ทานผักสลัดสดนะคะ อันนี้แล้วก็รุ่นต่อไปเนี่ยก็คงจะประมาณอีกสัก3อาทิตย์นะคะ ก็จะได้ผลผลิตออกมา
ค่ะนะอันนี้ก็คือ แปลง นะคะเกษตร นะคะเป็นเกษตรสาธิต ไม่ใช่สาธิตเกษตรที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะที่บ้านของพี่ปิ๋วเองนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านลอง ชมแล้วก็ลองฝึกนะคะการทำนะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินนะคะเรื่องของการดูแลต้นไม้นะคะเพราะอันนี้ก็คือการที่เราได้ฝึกการเรียนรู้แล้วทำให้เราได้ ผลผลิตนะคะจากฝีมือเราเองนะไว้สำหรับ รับประทานหรือว่าในช่วงที่เอาไว้สำหรับที่เราอยู่ในช่วงวิกฤตของโรคภัยไข้เจ็บลักษณะนี้โดยที่เราก็ต้องการเซฟตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งละอันพันละน้อยนะคะพวกนี้แหละที่จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะให้ท่านได้มีการเรียนรู้แล้วก็ได้มีการฝึกทำกันนะคะหวังว่าเทปชุดนี้นะคะก็จะให้ประโยชน์กับพี่น้องนะคะ จิตอาสาแล้วก็พี่น้องทางบ้านนะคะได้มีแรงบันดาลใจนะคะในการทำไม่ต้องทำเยอะนะคะทำเท่าที่แรงเราทำได้เมื่อไหร่ที่ในชีวิตหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเรามีงานทำมีเป้าหมายไม่เหงาไม่ซึมเศร้าไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอ้เมื่อไหร่จะหมดวันสักทีเนี่ยนะคะมันจะผิดกันเลยจากที่เราตื่นเช้ามาแล้วมีนู่นนี่นั่นทำพอมาถึงเวลาเย็นอ้าวมืดแล้วเหรอไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ยังไม่เสร็จรู้สึกชีวิตนี้มันมีงานเยอะจริงๆนะคะชีวิตนี้มันมีงานเยอะมันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยมันทำให้ชีวิตเรามีค่ามันทำให้ชีวิตเรามีความหมายแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เกิดมาใน1วันนะคะใน1วันนี้มันมีงานให้เราได้เรียนรู้มีงานมีสภาวะให้เราได้ทดสอบสภาพจิตใจของเราแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะว่าอย่างเราจะทำได้ไหมนะคะเพราะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาลองมาทำดูแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลดูค่ะ พืชผักผลไม้ทุกอย่างมันเป็นยาที่สร้างชีวิตเราทั้งนั้นเพราะนั้นอย่าอยู่บ้านแล้วปล่อยลมหายใจทิ้งไปวันๆนะคะ ทุกอย่างมีความหมายเวลาไม่เคยรอใคร แต่เราต้องเดินให้ทันเวลาที่ค่อยๆหมดไปในแต่ละวันนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ